มาค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ได้ปลานิลมาค่ะพี่น้องตัวใหญ่ๆสดๆสิมาคั่วต้มเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แรกก็ต้องคั่ว เอาเกล็ดมันออกก่อนเนาะค่ะพี่น้อง อืม ตัดหางออกค่ะพี่น้องค่ะ จากนั้นเราก็สิมาบั้งต้มค่ะพี่น้อง ต้มสดร้อนๆครับ บรรยากาศฝนกำลังรินเด้อค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ นี่เป็น ตรงนี้มันจะเฮ็ดยากจักหน่อยเนาะค่ะพี่น้อง เรียบร้อย เอาขี้ออกค่ะ ขี้ ตรงหัวมันเราก็จะผ่าครึ่งนะคะพี่น้องค่ะ ล้างน้ำค่ะพี่น้องค่ะ ล้างน้ำออกดีๆเนาะค่ะ จะบ่ได้ขมขี้มัน อืม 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 ต่อไปเราก็จะเอาเป็นแป้งมันล้างค่ะพี่น้อง ใส่แป้งมันล้างมันจะบ่ได้มีกลิ่น กลิ่นคาวของปลาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ อืม มันสิขับเมือกมันออกเบิดเลยเนาะค่ะ สูตรวิธีการล้างปลา อืม ถูๆไปค่ะพี่น้อง กินขี้เลยเนาะค่ะ รับประกันบ่มีความ เหม็นคาวเลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะนี่ อืม เรียบร้อย ล้างน้ำสะอาดออกค่ะพี่น้องค่ะบาดนี้ เป็นขั้นตอน สุดท้าย ในการ คั่วปลา อยากบ่ให้มีกลิ่นเหม็นกลิ่นคาวก็ต้องแบบนี้แหละเนาะค่ะพี่น้องค่ะ อืม อืมพี่น้อง ขาว ขาวสะอาด เนื้อแน่นแรงค่ะพี่น้องค่ะนี่ เรียบร้อยจ้า ต้มปลาค่ะพี่น้องค่ะ ต้มปลา ควันห่วยห่วยค่ะพี่น้อง ตอนใหญ่ๆเลยเนาะค่ะ ก็จะสุกแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายค่ะพี่น้องค่ะ เราก็จะใส่ดอก ผักติ้วเลยเนาะค่ะ ดอกผักติ้วเพิ่มความ เปรี้ยวนิดนึงนะคะพี่น้อง เป็นขั้นตอนสุดท้าย พร้อมจัดเสิร์ฟจ้า มาค่ะพี่น้องค่ะต้มมาแบบใหม่ๆร้อนๆเนาะค่ะ ไอฮวนๆมาซิมเบิ่ง ต้มปลาใส่ดอกผักติ้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะ อืม แซ่บ บ่มีกลิ่นกลิ่นเหม็นกลิ่นคาวเลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ อืม เนื้อปลา สุดยอด